พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้มีพระภิกษุ เก้า รูปและผู้สำเร็จการศึกษาจากบัณฑิตวิทยาลัยคณะบริหารธุรกิจวิศวกรรมศาสตร์นิเทศศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์เข้ารับประทานปริญญาบัตรรวม เก้าร้อยสี่สิบเก้า คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทแก่ผู้เข้ารับประทานปริญญาบัตรมีความสำคัญว่าปริญญาบัตรที่ผู้สำเร็จการศึกษาต่างได้รับในวันนี้มีความหมายสำคัญไม่น้อยเพราะนอกจากจะเป็นใบรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคนว่ามีศักดิ์และสิทธิระดับปริญญาแล้วยังเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความเป็นบัณฑิตคือผู้มีวิชาความรู้และคุณความดีอีกด้วย การได้รับปริญญาบัตรแม้จะควรแก่การภาคภูมิใจอันนำความอิ่มใจมาสู่ผู้สำเร็จการศึกษาก็จริงอยู่แต่ทุกคนไม่ควรจะยึดติดกับความภาคภูมิใจจนเป็นเหตุบั่นทอนความสำเร็จก้าวหน้าที่สูงขึ้นไปในอนาคต บัณฑิตทั้งหลายควรต้องมีความเพียรพยายามในการศึกษาหาความรู้ทำความดีสร้างสิ่งดีงามให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นในตนเองและมีความตั้งใจที่จะนำวิชาความรู้และคุณความดีที่ได้เพียรพยายามพัฒนาให้มีขึ้นนั้นไปปฏิบัติใช้ในการดำรงชีวิตสร้างอาชีพการงานให้บังเกิดผลสำฤทธิ์ดีงามเป็นความวัฒนาผาสุกทั้งแก่ตนครอบครัวสังคมตลอดถึงประเทศชาติต่อไป